ในพงไพรลึกเร้นแห่งภาคอีสาน ที่สายหมอกยามเช้าเคลียร์คลอแนวป่า ท่ามกลางเสียงจักจั่นเรรายยามสนธยา มีตำนานเล่าขานถึง นาคี หญิงสาวผู้มีชาติกำเนิดพิศวง ผูกพันกับสายน้ำและป่าเขา ดวงแข หญิงสาวชาวบ้านผู้มีใจบริสุทธิ์ วันหนึ่ง ได้พบก้อนหินแกะสลักคล้ายพญานาคเก่าแก่กลางป่า ด้วยความเลื่อมใส เธอจึงนำมาประดิษฐานไว้ที่เรือน แต่แล้วเรื่องราวเหนือธรรมชาติก็บังเกิด ร่างของดวงแขเริ่มปรากฏเกล็ดงูยามราตรี ผิวพรรณเย็นเยียบดุจสายน้ำ และดวงตาเปี่ยมด้วยความลึกลับ ชาวบ้านร่ำลือกันถึงเรื่องประหลาด บ้างก็ว่าเป็นบุญญาธิการที่พญานาคมาโปรด บ้างก็ว่าเป็นอาถรรพ์จากวิญญาณป่า ทุกค่ำคืน ดวงแขจะเฝ้ารอคอยสิ่งหนึ่ง นั่นคือการปรากฏตัวของวิญญาณแห่งวังบาดาล เจ้าปู่ศรีสุทโธ ผู้ซึ่งเธอรู้สึกผูกพันมาตั้งแต่เยาว์วัย วันหนึ่ง มีนักโบราณคดีหนุ่มไฟแรงจากบางกอก ชื่อนาวา เดินทางมาสำรวจโบราณสถานแห่งหนึ่งใกล้หมู่บ้าน เขาได้ยินเรื่องราวของดวงแข และเกิดความสนใจในปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ นาวาพยายามค้นหาคำตอบทางวิทยาศาสตร์ แต่ยิ่งสืบค้น เขาก็ยิ่งตกอยู่ในภวังค์ของตำนาน และความรักที่ก่อตัวขึ้นระหว่างเขากับดวงแข ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับนาคี เป็นสิ่งต้องห้ามและเต็มไปด้วยอุปสรรค เรื่องราวของพวกเขาถูกทดสอบด้วยความศรัทธา ความอิจฉาริษยา และภัยอันตรายที่มองไม่เห็น ผู้คนจำนวนมากไม่เข้าใจและหวาดกลัวในสิ่งที่ดวงแขเป็น ยามที่ดวงแขต้องกลายร่างเป็นพญานาคีเต็มตัว เพื่อปกป้องคนที่รักและผืนป่าจากพยันตรายที่คืบคลานเข้ามา ท้องฟ้าจะปั่นป่วน สายฝนกระหน่ำ ดุจดวงจิตของพญานาคที่กำลังแผลงฤทธิ์ พลังแห่งศรัทธาและความรักเท่านั้น จะนำพานาคีและมนุษย์ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ตำนานของนาคีมิได้เป็นเพียงเรื่องเล่าปรัมปรา แต่ยังสะท้อนถึงศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความเคารพต่อธรรมชาติ และความเชื่อว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นเหนือกว่าเหตุผลที่เราเข้าใจได้ พญานาคยังคงเฝ้าคุ้มครองผืนน้ำและผืนป่า ดุจดั่งความเชื่อที่สถิตอยู่ในใจของชาวอีสานตลอดไป